ก็สวัสดีน้องๆชาวโยเยอะครับที่น่าอาแฮมและสวัสดีเพื่อนที่น่าอาแฮมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้พีชก็จะมาเล่น ซูเปอร์แมน roam กับ grak roam นะครับไอ้ grak มัน roam ป่าวะ ก็ช่างมันเถอะ เดี๋ยวดูความเกรียนของซูเปอร์แมนโอเค เอาละเกมเริ่มแล้วไป มันจะมาดูว่าทีมนู้นกันคลิปกันหรือเปล่านะครับทุกคน งงอะไรเพื่อน นั่งงงออกนายกากอะ ไปแล้วไม่อยู่แล้ว จุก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  ปาดไปทิ้ง ขายดิชุบไม่ขายใครขาย ผัก ปล่อย ผักใส่ไร้ส่ง ขอเลือดเพื่อนสวย ไปแล้ว <laughs> แรงเต็มๆเลยงู <laughs> อะไรเพื่อนในเพื่อนต้องหัวร้อนด้วยเกมเขาเล่นขำๆมาเพื่อน เอาละ เอาละ พักไปแล้ว เจ็บหนักกลัวเจ็บหนัก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาว่ะ ขอบคุณ thank you ทิชู อะไรเนี่ยโอ้โหเขาด่าเป็นชุดแล้วโอ้โห โอ้โหตายแล้ว <laughs> ทำไมเพื่อนต้องหัวร้อนด้วยอ่ะเพื่อน นายแบบแม่แบบเกมเมอร์เลยอ่ะ โอ้โห ไม่นายแบบต่ำช้าอย่างเงี้ยเพื่อนอืม ไปแล้วครับตอนนี้ลิโป้ลิโป้หลงกับยืนงงจังโจมตียังไงยังไงยังไง มาแล้ว ยังไง ฮุบปัด <laughs> รายงานชุบที <laughs> รายงานชุบทีครับรายงานชุบทีครับ เอาล่ะคิดกลางเราขอแล้วกันเพื่อน มาแล้ว ขอแย่งนายโลหมอ <laughs> สวย เออ ทำไมนายต้องหัวร้อนด้วยอ่ะเพื่อน เราจะเป็นทุกอย่างให้เธอเอง เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว
Nope.
ปาดปาด ปาด ไปแล้วครับทุกคน งั้นแงงั้นแง งั้นแง ตัวนี้ครับ attack attack มันบวกเฮ้ยมันบวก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 วันนี้เพื่อนเข้าแล้ว โอ้ย สวยไปแล้วไปแล้ว เอาดิเอาดิฆ่าได้เอาดิเอาดิวู้ฮู้ ไม่ไก่นะเว้ยฮัลโหล อืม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  เอ้ยเอ้ย เอ้ยอะไรเนี่ยเพื่อนเราไม่ต้องด่าเป็นชุดด้วยอ่ะ เพื่อนแม่งไม่เทพเลยอ่ะเพื่อน เอ้ยมันไม่หักเข้ามาวะ ปาดไปละ ฝากรายงานทีนะ เอาล่ะเพื่อนกำลังไปกำลังไปกำลังไปอย่างวันนี้ยังไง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  ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว กำลังไปแล้วไม่อยู่แล้วเอ้ยลองอยู่ดิ ปาดไปแล้ว ผลักเข้ามา ขีดเข้าไป โอ้ย มาแล้วไปแล้วไม่อยู่แล้วไปบนดีกว่า เอาละ อุ้ยอุ้ย อยู่ดีๆก็หายไลน์ไม่ตอบ
Nope.
อะไรยังไงอะแก๊กยังไงอะนายเห็นฝีมือเราหรือยังเพื่อน วู้ฮู้วู้ฮู้ ไปแล้วไม่อยู่แล้วไปแล้วไปแล้ว แม่แม่งขายด้วย วู้ฮู้ วู้ฮู้ วู้ ตายแล้ว นายไม่ใช่เกมเมอร์ที่ดีเลยอ่ะเพื่อน เอาดิ ทำไมเพื่อนต้องหัวร้อนด้วยวะฮัลโหลเพื่อน อะไรกันครับเนี่ยกดยอมแพ้เลยอะฮัลโหล เกินไปเพื่อน ฝากรายงานได้ไหมครับ ไม่เล่นกับคนดู อืม เราให้มันคลิปมันกลับขบวนก่อนนะทุกคน ว่าผลักมันเข้าไปผลักมันเข้าไป วู้ฮู้วู้ฮู้วู้ฮู้ เอาปะล่ะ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  อืม นายคิดอะไรเลยเพื่อนเน็ต ปาด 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 ไปละไปละ กระแทกดิ กระแทกดิ <laughs> สวยเลยเพื่อน อ้าไอ้เหี้ย เอ้าไม่เข้า เย่เย่เย่เอ้ย <laughs> วู้ ทำไมนายเป็นคนอย่างเงี้ยเพื่อนทำไมนาย ไม่หัวใจเกมเมอร์เลยเพื่อน ปัด สวย ไปแล้วไม่อยู่แล้ว <laughs> ไปละไม่อยู่ละ <laughs> ไปแล้วจ้าปูนปูน ปูนปูน จึก สวย โจ๊กเกอร์ทำดี ไปแล้วไปแล้วไปแล้วปูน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  ปืด อะไรเนี่ย แย่จัง แย่จังนาย <laughs> โอ้ยเหี้ย นะครับทุกคนเราจะอ้อมหลัง อ้อมหลังพักกันมา วิ่งแล้ววิ่งแล้วแปลงร่างปล่อยมาตีไปปล่อยมาตีไปปล่อยมาตีไป มาละมาละ ปาด ไปแล้วไปอยู่แล้ว สวยสวยสวย เฮ้ยเฮ้ยตัวเองมันห้าวหาญเกินไปว่ะ <laughs> ยืนบ่อแล้วยืนบ่อแล้วเว้ยเขายืนบ่อแล้วทุกคน เฮ้ยเคลียร์คลิปเคลียร์คลิปคลิปก้อนโตคลิปก้อนโต มันคือสมบัติ โอ้โหรวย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  เฮงเฮงจ้า อ่ะแล้วไม่อยู่แล้ว
Deeds make the man.
อืม อืม เอาเอาเอาอะไรเขาวะน่ะ เกือบเกือบเพื่อนเกือบแล้วเพื่อน <laughs> อะไรวะเนี่ย ถักใช้ไล่ส่งถักใช้ไล่ส่ง <laughs> ไปแล้วไปแล้วไม่อยู่แล้วไปแล้ว มาแล้ว มันหมดธรรมดา ตามมาตามมาตามซูเปอร์แมนนี้ ไปแล้วไม่อยู่แล้ว เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อืม ไปแล้วไม่อยู่แล้ว
I fight for truth and justice.
แย่ๆเกมเมอร์ แบบนี้ นายไม่หัวใจเกมเมอร์เลยเพื่อน <laughs>
I fight for truth and justice.
ไปแล้วไม่อยู่แล้วไปแล้วไม่อยู่แล้ว เฮ้ยเขียนมังกรเลยแบบ อืม <laughs> ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
Is above the law.
เอาดิเอาดิมีพวกอ่ะเอาดิเอาดิมีพวกอ่ะ ไปแล้วไม่อยู่แล้วไปแล้วไม่อยู่แล้วไปแล้ว โอ้ยโดนโดด โอ้ย โอ้ยเอาล่ะครับทุกคนก็จบไปแล้วนะครับสำหรับซูเปอร์แมน roam ก็มีแบบเกรียนคีย์บอร์ดอืมจะเราเปลี่ยนเกมเมอร์ ก็จากรู้จัก คอมเมนต์แล้วก็น่าจะเป็นแจ็คที่โดนรายงาน เอาละ เราต้องส่งเสริม เจตจำนงของทีมตรงข้ามนะครับ อืม แล้วก็ไม่ต้องพูดไม่หมด เฮ้ยมาดิเฮ้ย มันก่อกวนก่อกวนเออ ป้า ผมสามกันเนี่ย โดนลบสามเดี๋ยวนะ โดนลบสามเขียนว่าต้องมีคนอื่นรายงานด้วย ก็ เอ็ม วี พี ด้วย เอ็ม วี พี ฝ่ายแพ้ ไอ้เหี้ยกูเล่นโยนไม่เก่งได้ เอ็ม วี พี ป่ะ อืมก็จบไปแล้วนะครับอืมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมคอมเมนต์ให้พี่ด้วยเฮ้ยอย่าลืมกด subscribe พี่ด้วยอืม แล้วเจอกันเกมหน้า บ๊ายบายครับทุกคน
Niggas in my grill tryna phase me.